สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับเจ้าบูลด็อกกันว่าเจ้าบูลด็อกนั้นเลี้ยงยากหรือเปล่า และมีข้อดีข้อเสียในการเลี้ยงของบูลด็อกอย่างไรบ้าง เราไปชมกันในคลิปเลยครับ หากคุณกำลังมองหาสุนัขพันธุ์บูลด็อกเลี้ยงไว้สักตัว คุณแน่ใจแล้วหรือยังว่ารู้จักสุนัขพันธุ์นี้ดีแล้ว วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุนัขพันธุ์บูลด็อกให้มากขึ้น เพื่อที่จะได้รู้ว่ามีความพร้อมที่จะเลี้ยงเขาได้อย่างมีความสุขหรือไม่ งั้นเราไปทำความรู้จักกับเจ้าบูลด็อกกันเลยครับ บูลด็อกนั้นเป็นสุนัขขนาดลำตัวไม่เล็ก ไม่ใหญ่ ส่วนหัวใหญ่ แต่ลำตัวนั้นสั้นครับ ไหล่กว้าง โครงสร้างของกระดูก และก็ข้อต่อมีความแข็งแรง ความสูงประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นิ้ว น้ำหนักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม อายุเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ แปดถึงสิบสาม ปีครับ ขนอ่อนนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง ส่วนใหญ่แล้วจะมีขนสีขาว และก็ marking สีต่างๆครับ ส่วนมากจะเป็นสีน้ำตาลแก่ สีน้ำตาลอ่อนสลับกัน แต่สีที่หายากก็จะเป็นสีเทาเข้มครับ ดูจากภายนอกแล้ว บูลด็อกน่าจะเป็นสุนัขที่ดุร้าย ดูน่ากลัว แต่แท้จริงแล้วมีนิสัยที่อ่อนโยนครับ รักสงบ ซึ่งก็เพราะบูลด็อกในสมัยก่อนที่ถูกเลี้ยงไว้เพื่อสู้กับวัวกระทิง แต่ในปัจจุบันนั้นถูกเพาะเลี้ยงให้มีความนิ่งสงบ หรือเรียกว่าไร้ความกลัวมากขึ้นครับ บางตัวแม้แต่ฟันของเขานั้นยังไม่มีเลย อันตรายสุดก็คือโดนวิ่งชนครับ เพื่อให้คุณสามารถพิจารณาได้อย่างถูกต้องว่าบูลด็อกน่าเลี้ยงแค่ไหน ในข้อจำกัดของคุณ ในส่วนต่อไปเราไปดูข้อเสียแล้วก็ข้อดีกันครับ เราไปดูข้อดีของการเลี้ยงบูลด็อกกันก่อน หนึ่ง มีความจงรักภักดี มีความซื่อสัตย์ และก็เชื่อฟังคำสั่งเจ้าของมากครับ และเข้ากันได้ดีกับสุนัขตัวอื่นอีกด้วยนะ สอง สามารถที่จะปกป้องเจ้าของได้ หากอยู่ในภาวะที่อยู่ในอันตราย เห่าสู้ได้ แต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ สาม เป็นสุนัขที่อารมณ์ดี มีความอดทนสูง แต่อาจจะไม่ฉลาดมากนัก ทำให้ต้องใช้เวลาฝึกสอนเยอะหน่อยครับ สี่ เหมาะที่จะเลี้ยงภายในบ้าน คอนโด หรือว่าอพาร์ตเมนต์ เพราะเขาไม่ชอบออกกำลังกายเท่าไหร่ ถ้าอยากให้ทำกิจกรรม แค่พาเขานั้นไปเดินเล่นระยะสั้นๆก็พอแล้วครับ ห้า หากใครเลี้ยงบูลด็อกไว้ในบ้าน หมดกังวลเลยครับ เรื่องการเห่า ไม่สร้างความรบกวนให้คนในบ้าน หรือว่าเพื่อนบ้านอย่างแน่นอน ส่วนข้อเสียของการเลี้ยงบูลด็อกนะครับ หนึ่ง เนื่องจากบูลด็อกมีจมูกและก็ปากที่สั้น กรามที่ยื่นตามออกมาจากด้านนอก ส่งผลให้หายใจมีเสียงฟืดฟาดบ่อย และก็เวลานอนก็จะมีเสียงกรนทุกครั้งครับ เช่นเดียวกันกับสุนัขหน้าสั้นก็มักจะมีน้ำลายเยอะด้วย สอง ด้วยระบบการหายใจทำงานไม่ปกติ ทำให้การกระจายความร้อนได้ไม่ดีนัก จึงมีความไวต่อแดดมากครับ ทำให้ไม่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนมากได้ มีโอกาสที่จะเป็นโรค heat stroke เป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ จึงควรจะเลี้ยงเขาในห้องปรับอากาศถึงจะเหมาะกว่า สาม ระบบการย่อยของเขานั้นไม่ค่อยดี อาจทำให้เกิดการท้องอืดอยู่บ่อยครั้ง ต้องดูแลเอาใจใส่เรื่องอาหารพอสมควรครับ สี่ สุนัขพันธุ์บูลด็อกจะมีปัญหาเรื่องของผิวหนัง เป็นเชื้อราตรงบริเวณรอยย่นของผิวหนังได้ง่าย หากไม่ดูแลเอาใจใส่ดีๆ ทำให้ผิวหนังอักเสบได้ครับ ห้า ถึงแม้ว่าเจ้าบูลด็อกสามารถเลี้ยงในห้องได้ แต่ถ้าหากปล่อยให้เขานั้นอยู่ตัวคนเดียวนานๆ หรือว่าไม่พาไปทำกิจกรรมเป็นเวลานานๆ ก็อาจจะทำให้เขานั้นเป็นโรคซึมเศร้า ควรมีเวลาใส่ใจเขาเป็นพิเศษด้วยนะครับ แล้วสุนัขพันธุ์บูลด็อกนั้นเหมาะกับใครบ้าง สุนัขบูลด็อกเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กหรือว่าผู้สูงอายุครับ เพราะเป็นเพื่อนเล่นที่ดี สร้างความสุขให้กับทุกคน เนื่องจากบูลด็อกนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนัง ส่วนรอยย่น จำเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษ หมั่นทำความสะอาดอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นใครที่คิดจะเลี้ยงต้องมีเวลาเอาใจใส่ในส่วนนี้ครับ แม้ว่าบูลด็อกจะมีรูปร่างไม่ใหญ่มากนัก แต่โครงสร้างของเขานั้นแข็งแรงมากครับ จึงไม่เหมาะกับคนที่มีรูปร่างผอม เพราะตอนที่พาเขานั้นออกไปเดินเล่นหรือว่าฝึกทักษะต่างๆ ก็ต้องใช้แรงในการเล่นกับเขาค่อนข้างมากครับ เราจะเห็นได้ว่าบูลด็อกเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบการแปรงขนสุนัข เพราะมีขนที่สั้นจึงไม่จำเป็นต้องแปรงหรือว่าหวีขนเขาบ่อยนัก ซึ่งโดยรวมแล้วก็แปลว่าไม่ต้องอาบน้ำบ่อยเท่ากับสุนัขขนยาวนั่นเอง แต่ในช่วงหน้าร้อนก็อาจจะต้องใช้การเช็ดตัวแล้วก็เช็ดหน้าแทน สิ่งหนึ่งที่คุณหนีไม่ได้นั่นก็คือน้ำลายของเจ้าบูลด็อกครับ เพราะเวลาเล่นกับเขาน้ำลายจะออกมามากเป็นพิเศษ ใครที่รังเกียจน้ำลายนั้นก็คงไม่เหมาะที่จะเลี้ยงพันธุ์นี้ครับ สรุปก็คือเจ้าบูลด็อกนั้นน่าเลี้ยงไหม บูลด็อกเหมาะกับคนที่เข้าใจนิสัยของเขาอย่างแท้จริงครับ มีเวลาดูแลเอาใจใส่ และก็มีความพร้อมที่จะเลี้ยงเขาได้อย่างเต็มที่ ให้มีชีวิตที่ดีตลอดจนหมดอายุขัยของเขา โดยเฉพาะเรื่องเงินครับ เพราะค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงพอสมควร ผู้ที่จะเลี้ยงบูลด็อกจะต้องมีความเข้าใจถึงนิสัยของเขา และก็มีความละเอียดในการดูแลสุนัขพันธุ์นี้เป็นอย่างดี บูลด็อกเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสุนัขที่มีรูปร่างบึกบึน แข็งแรง มีนิสัยที่รักสงบ และก็ไม่ชอบเสียงเห่าครับ แต่ถ้าหากคุณนั้นคิดจะเลี้ยงบูลด็อกเพื่อเฝ้าบ้าน ป้องกันขโมย เขาบอกเลยครับว่าคิดผิด เพราะเขานั้นเป็นมิตรกับคนแปลกหน้าด้วยในบางที จึงไม่เหมาะที่จะนำมาเฝ้าบ้านเลย ส่วนสำหรับราคาทั่วไปนะครับของสุนัขพันธุ์นี้จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทครับ แต่ถ้าหากต้องการเกรด เอ ที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากต่างประเทศ และมีใบดีกรี ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงมากครับ อยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง หนึ่งล้านบาทเลย จึงเหมาะกับคนที่มีกำลังซื้อที่เพียงพอ แน่นอนว่าราคานี้ไม่ได้รวมกับค่ารักษาพยาบาล หากคุณไม่เช็ดตัวให้เขาบ่อยๆ คุมอาหารให้ดี บูลด็อกของคุณก็อาจจะเป็นโรคนู่นโรคนี้ได้ง่ายครับ ซึ่งสุนัขแบบนี้ถึงแม้จะมีกล้ามเนื้อเยอะดูกำยำ แต่จริงๆแล้วเป็นสุนัขที่มีโรคเยอะมากครับ โดยปกติแล้วควรให้อาหารสองมื้อ ถึงแม้บูลด็อกจะเลี้ยงง่ายให้กินอาหารแบบธรรมดาได้ เช่น หมู ไก่ที่สุกแล้ว แต่จำเป็นต้องสลับอาหารเม็ดที่สารอาหารครบไม่เป็นอันตรายกับสุขภาพสุนัข ซึ่งอาหารที่เกรดดีๆก็จะมีราคาที่สูงครับ คนที่จะเลี้ยงพันธุ์นี้จำเป็นต้องกระเป๋าหนักนิดนึง สามารถซื้ออาหารดีๆได้ และก็ไม่เดือดร้อนการเงินครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าบูลด็อก คิดว่าบูลด็อกนี่จะเป็นสุนัขที่สร้างรอยยิ้มให้กับเจ้าของได้เยอะมากครับ พอเรามองกลับไปแล้วถึงแม้สุนัขจะอายุสั้น ความทรงจำดีๆที่เขาสร้างร่วมกับเราจะนานมากกว่าอายุขัยของเขาแน่นอนครับ หากคุณไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงสุนัข แต่คิดอยากจะเลี้ยงเพราะความชอบเพียงเดียว เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณนั้นรู้จักบูลด็อกมากขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ แต่ถ้าหากคุณนั้นเลี้ยงเขาได้ไม่มีปัญหา รับรองว่าบูลด็อกจะกลายเป็นสมาชิกในครอบครัวที่คุณนั้นหลงรักอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่างๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆของช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ